ผมรักษาอาการคางเบี้ยวของน้องคนนี้ด้วยเครื่องมือตัวนี้ครับ หน้าตาอาจจะดูคล้ายรีเทนเนอร์นะครับ แต่มันไม่ใช่ ตัวนี้คือเครื่องมือขยายขากรรไกร ถ้าสังเกตนะครับ ตรงกลางจะมีสกรูอยู่นะครับ แล้วก็จะมีกุญแจให้ เมื่อเราขันมัน ตัวเพดานก็จะขยายออกข้างๆ ทำให้ตัวฟันถูกดันให้กว้างขึ้น แล้วมันจะแก้คางเบี้ยวได้ยังไง ผมจะอธิบายให้ฟัง น้องคนนี้เขาเจอปัญหาเรื่องคางเบี้ยวไปด้านขวานะครับ หน้าไม่เท่ากัน แก้มด้านซ้ายจะใหญ่กว่า น้องเขาเคยได้รับการวินิจฉัยนะครับว่าเป็นปัญหาที่ขากรรไกร จะต้องรออายุถึง สิบแปด ปีก่อน ถึงจะรักษาได้ด้วยการผ่าตัดขากรรไกร แต่พอผมตรวจดูนะครับพบว่าการที่น้องเขาคางเบี้ยวเนี่ยไม่ได้เกิดจากขากรรไกรครับ มันเกิดจากการสบฟัน การสบฟันที่ขากรรไกรบนแคบกว่าขากรรไกรล่าง เวลาน้องเคี้ยวอาหารกัดลงมาเนี่ยจะกัดตรงๆไม่ได้นะครับ เลยต้องขยับคางไปทางด้านขวาเพื่อให้เคี้ยวอาหารทางด้านซ้ายได้ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่า midline มันเบี้ยวไปทางด้านขวาอย่างชัดเจนเวลากัดลงมา พอน้องเขากัดแบบนี้ไปนานๆเลยทำให้เกิดความเคยชินทำให้กัดและเบี้ยวไปทางด้านขวาตลอดเวลา ดังนั้นนะครับแผนของเราคือทำให้ฟันด้านบนกว้างกว่าด้านล่างตามการสบฟันปกติ ด้วยเครื่องมือตัวนี้ครับ เมื่อฟันบนกว้างกว่าฟันล่างตามปกติแล้ว น้องเขาก็สามารถเคี้ยวอาหารทั้งสองข้างได้ตามปกติ ไม่จำเป็นต้องเยื้องคางไปด้านขวาเพื่อเคี้ยวอาหารอีกต่อไป คางก็จะกลับมาอยู่จุดกึ่งกลางตามปกติ midline ก็จะตรงกัน ถ้าสังเกตนะครับก่อนจัดฟันเนี่ยจะเห็นว่าแก้มด้านซ้ายเนี่ยใหญ่กว่าด้านขวาอย่างชัดเจน แต่พอน้องเขาสามารถเคี้ยวอาหารได้ทั้งสองข้างนะครับ แก้มสองข้างที่ไม่เท่ากันก็จะค่อยๆกลับมาเท่ากันมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่ฟังถึงตรงนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคางเบี้ยวมันแก้ง่ายๆจังด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ แต่ผมต้องขออภัยด้วย เพราะว่าการที่คางเบี้ยวจากการที่ขากรรไกรบนแคบกว่าล่างเนี่ยมันเป็นสาเหตุเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ถ้าสาเหตุของคางเบี้ยวของคุณนะครับมันเกิดจากปัญหาเรื่องขากรรไกรที่มันเบี้ยวจริงๆนะครับหรือว่าเกิดจากการที่ว่าสูญเสียฟันข้างใดข้างหนึ่งทำให้เคี้ยวอาหารข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้เป็นระยะเวลานานนะครับเครื่องมือขยายขากรรไกรตัวนี้ก็จะไม่สามารถช่วยได้ครับ